เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ใจแข็งไว้นะเอ็งไม่มีวันตายหรอกผู้พิทักษ์คงไม่ปล่อยให้เอ็งตายไปง่ายๆแน่ เอ็งจะไม่มีวันตายง่ายๆหรอก
ท่านก็พูดดี ถึงไม่ตายเนี่ย แต่ก็เจ็บชิบนะครับท่าน ท่านตายไปแล้ว ท่านก็พูดง่ายสิ ท่านลองมาเป็นผมดูบ้างไหมครับ ถ้าเลือกได้ ผมก็คง เลือกทำแบบเดิมซ้ำๆ
ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะคุณท่านเจ้าขา เพราะว่า เพื่อนของคุณท่านน่ะกำลังจะมาช่วยแล้วไม่ต้องกังวลไปเจ้าค่ะ
ใช่ พนม ปาฏิหาริย์ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับ เจ้า
ไปปล่อย เดินไป ขึ้นรถไป
เพราะว่าฉันทิ้งเขาไว้ที่นั่นเหรอ
ปล่อยมันไว้ที่นั่นแหละมันตายแล้ว
แล้วแกไปยิงเขาทำไม แกมันชั่ว แกมันชั่ว
จับมันมัดแล้วเอามันไปไว้ที่ค่าย
ไม่น่ายิงเขาตายเลยเนาะ
หรือแกอยากจะตายด้วยคนฮะ
ไม่เคยตายไม่รู้ว่าตายไปแล้วลำบากหรือ
ไปขึ้นรถ
บางทีการจบ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรทุกอย่างก็ได้ คนเราหนีความตายไม่พ้นหรอก
มันไปทางไหนครับคุณพีรพันธ์
เนี่ยกำลังหาอยู่
เฮ้ย นั่นไอ้ทีนี่ เจ้าหน้าที่ตอง ไอ้ทีเฮ้ย ระวังนะ
ไอ้ทีอย่าเป็นไรนะเพื่อน
ให้คนไข้ถูกยิงที่หน้าอกค่ะ ตอนนี้BP 60 40 นะคะ เท้า140 แล้วก็ E1 M1 V1 ค่ะ
เฮ้ย
ขอเข้าห้องได้เลยค่ะ
ไอ้ที อย่าเป็นไรนะเว้ย
เดี๋ยวญาติรอด้านนอกนะคะ
คุณหมอครับคุณหมอต้องช่วยเพื่อนผมให้ได้นะครับเพื่อนผมเป็นคนดีอย่าปล่อยให้มันตายนะครับ
แย่แล้วค่ะคุณหมอคนไข้ไม่มีชีพจรค่ะ
Start resuscitation เลยค่ะ ขอโหลดน้ำเกลือนะคะ แล้วก็เตรียมอะดรีนาลีน run เลยค่ะ เตรียม tube ใส่แล้วเนาะ
อะดรีนาลีน1 แอมป์ IV เวลานี้ค่ะ
EKG เป็น VF ค่ะ ขอ defib นะคะ ทุกคนถอยกันนะคะ 1 2 3 ช็อกค่ะ
ไอ้ที
เฮ้ยเฮ้ย
คุณพีรพันธ์ผมมีมันเป็นเพื่อนคนเดียวนะครับ
เฮ้ย
ถ้ามันเป็นอะไรไปเนี่ยผมจะไม่ให้อภัยตัวเอง
เขตโรงพยาบาลเขาไม่ให้เสียงดังเข้าใจไหมเข้าใจยังเข้าใจยังเข้าใจไหม เออ นี่ ในทีเป็นคนดี ฉันเชื่อว่ายังไงในทีต้องรอด ปล่อยเป็นหน้าที่หมอเขา ดัก เอ๊ะ เออ
พี่เป็นไรไม่รู้
ไอ้ต๋อง แกจะมาโศกเศร้าร้องไห้เสียใจทำไมวะเนี่ย เฮ้ย เอา ยังอีกยังอีกยังไม่หยุดร้องอีก เฮ้ย นี่ คุณอาครับคุณอา ไอ้ต๋อง แกจะพาคุณอามาลำบากด้วยทำไมวะ คุณอาครับ
พวกเจ้า จงปลดปล่อยวิญญาณเขาบัดเดี๋ยวนี้ ข้าผู้ทรงฤทธิ์และมีอำนาจเหนือบรรดาพวกเจ้าทั้งหมดจงปลดปล่อยเขาจงปลดปล่อยเขาบัดเดี๋ยวนี้
ผมเหนื่อยเหลือเกินท่าน ทำไมท่านไม่ปล่อยผมให้ไปตามวิถีของผมเสียทีละท่าน ปล่อยผมตายไปเถอะครับ
ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงดูภาพตรงหน้าแล้วช่วยบอกข้าทีว่าเจ้ายังจะยืนยันว่าจะตายคำเดิมหรือไม่
คุณหมอพิงแพร
ดูมันทำดูมันทำเฮ้ย ใจสองไปได้ เอ็งน่ะไม่มีวันตายหรอกเพราะคนอย่างเอ็งมันตายไม่ได้ เอ็งคือ ท่านผู้ทรงฤทธิ์เขาได้เลือกไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเอ็งตายไม่ได้ถ้าเอ็งตายแล้วใครจะเป็นคนช่วยโลกเราวะ เอ็งอาจจะไม่ใช่ฮีโร่ในใจใคร แต่เอ็งคือฮีโร่ในใจของข้าจำไว้เจ้าที่เพราะฉะนั้น เอ็งต้องตื่น
คุณพีรพันธ์ครับ เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นแล้วครับ ไอทีครับไอทีอยู่ๆมันก็ลุกขึ้นมาเฉยเลยครับ หมอก็หากระสุนไม่เจอ ไอทีมันรอดแล้วครับไอทีมันรอดแล้วครับ